ติดฝนอีกแล้วครับ FC อยู่โรงเรียน Trang รังสฤษดิ์ไม่ไกลจากบ้านจาก มาจอดในที่ที่เขาให้จอดรถ เจอกีฬา Woodball เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกมีโอกาสจะเข้าไปถ่ายดูใกล้ๆครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วเราเข้ามาอยู่ในสนามนะครับ กติกาคล้ายๆกอล์ฟครับโดยนับแต้มเสียน้อยกว่าเป็นผู้ชนะ จะมีกรรมการคอยคุมไปอยู่นะครับ อันนี้แข่งน่าจะเป็นประเภทเดี่ยว ตัวต่อตัว อันนี้เป็นลักษณะของลูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับถ้าเทียบกับกอล์ฟก็อาจจะเป็นหลุม แต่นี่ทำเป็นลักษณะ เป็นเสาสามเสาจริงๆก็คือสองเสานะครับตรงกลางนั้นมันจะแกว่งไปมาได้ถ้าเข้าประตูก็คือชนอันกลาง อ๋อเฉียดประตูไป แบบนี้ อันนี้เรามาดูประตูกันใกล้ๆนะครับลักษณะของประตู นี่ฮะ ลงมาดูในสนามได้แป๊บเดียวฝนตกหนักอีกแล้วครับ คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม